สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวชาดาค่ะ
และดิฉันนางสาวธิติรัตน์ค่ะ
เรามาจากกลุ่ม OneWord ค่ะ
OneWord ค่ะ
วันนี้นะคะ กลุ่มของเราก็จะมีโครงการดีๆมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกัน
ใช่แล้วค่ะ
ชื่อว่าโครงการอะไรคะ
Smoke&Smart สูบอย่างชาญฉลาดค่ะ
ค่ะ การสูบอย่างชาญฉลาดนะคะ ก็คือการที่เราสูบบุหรี่ให้เป็นที่เป็นทางแล้วก็ไม่รบกวนผู้อื่นเนี่ยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ คือการลดจำนวนในการสูบลงนะคะ เพื่อไม่ให้ควันเนี่ยค่ะไปรบกวนหรือว่าลดมลภาวะในรั้วมหาลัยของเรานะคะ
ค่ะ ก็คือโครงการจะเป็นยังไงก็ไปติดตามกันดูเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ Let's go
ช่วง ซุ่มมอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงของ ซุ่มมอง ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่
มหาวิทยาลัยกรุงเทพ
วิทยา
วิทยาเขตรังสิตที่ตึก
รังสิต
12
ครับผมตอนนี้นะครับโรงอาหารนิเทศมีคนกำลัง
สูบบุหรี่อยู่
สูบบุหรี่อยู่
เราจะส่งหน้าม้าเข้าไปถามเขา
นะครับหน้าม้าของเรานะครับหน้าม้าพร้อมหรือยังครับ มาครับหน้าม้าครับ
นี่ครับหน้าม้าของเรา
นี่ครับหน้าม้าของเรา วิธีการของเรานะครับก็คือจะส่งหน้าม้าเข้าไปถามว่า ขอไฟหน่อย <laughs> อุปกรณ์พร้อมไหมอุปกรณ์
แล้วก็จะมีอุปกรณ์ยื่นให้เขา
พอให้หน้าม้าของเราเนี่ยนะครับถามเขาเสร็จเนี่ยว่าขอไฟหน่อยแล้วเขาจะทำหน้ายังไงทำความรู้สึกหรือว่าจะอธิบายยังไงเราก็จะ ปล่อยให้เขาแสดงของเขา
ทำแสดงไป
ตามไปหลังจากนั้นเนี่ยแล้วเนี่ยหน้าม้าของเราก็จะยื่นใบนี้ให้เขาดู
ให้เขาทีหลัง แล้วสีหน้าเขาจะเป็นยังไงเราจะไปดูกันครับ
ไปแอบมองกันซุ่มมองครับ
ฮัลโหล
เย่
สวัสดีค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่าขอไฟแล้วเขาจะรู้สึกยังไง ไปกันค่ะ
พี่คะพี่คะ
ฮะ
ขอไฟหน่อยค่ะ
น้องจะไปทำอะไร
จะเอาไปสูบบุหรี่
เฮ้ยสูบบุหรี่มันไม่ดีอะน้อง
มีอะไรจะให้
แล้วเราก็มาเจอคนที่สูบบุหรี่คนที่สองแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาจะรู้สึกไงนะคะ ไปกัน
พี่คะ พี่คะขอไฟหน่อย
ฮะ น้องจะเอาไปทำอะไร
จะเอาไปดูดบุหรี่
พี่ว่าอย่าดีกว่า พี่ว่ามันไม่เหมาะสำหรับเด็กอ่ะ มันไม่ดีนะน้องพี่ว่าเลยพี่ว่าอย่าเลยอย่าเลย
มีอะไรจะให้
ช่วงคุยสบายสบายสไตล์ OneWord
ครับแล้วตอนนี้เราก็จะไปสัมภาษณ์คนบางกลุ่มนะครับว่าเขามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคนที่สูบบุหรี่และอยากจะฝากคำบางคำอะไรให้กับคนเหล่านั้นนะครับไปรับชมกันเลยครับตอนนี้เราก็อยู่กับ
แปมค่ะ
ครับครับก็แปมนะครับแปมสูบบุหรี่ไหมครับ
ไม่สูบ
แล้วคิดยังไงกับคนที่สูบบุหรี่ครับ
ไม่ชอบคนที่ดูดบุหรี่แบบ ยังไงอะ ชอบทำร้ายคนรอบข้างที่แบบเขาไม่สูบอะแต่แบบบางครั้งเขาได้รับอันตรายจากสิ่งนั้นกลับมา
อ๋อครับแล้วถ้าเกิดว่าแปมมีโอกาสที่จะให้คำหนึ่งคำกับคนเหล่านั้นอยากจะให้คำว่าอะไรครับ
หยุดเลิกหยุด
ครับตอนนี้ผมก็อยู่กับ
โชคครับ
ครับโชคครับโชคสูบบุหรี่ไหมครับ
ก็สูบอะครับ
สูบนะครับแล้วโชคคิดยังไงกับคนที่สูบบุหรี่เหมือนโชคอะครับ
ก็คงคิดว่า เรื่องสูบบุหรี่ตามจริงมันก็ไม่ได้เท่หรอกครับแต่คือมันสูบเอาไว้แบบว่าใครเครียดเวลาอยู่กับเพื่อนผมก็สูบ
ครับ อ๋อ
แต่เวลาอยู่คนเดียวก็ไม่สูบมันก็แบบช่วงผ่อนคลายอะครับ
ผ่อนคลาย ก็ผ่อนคลายแบบว่าอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างนี้ ก็แล้วสุดท้ายครับถ้าโชคมีโอกาสจะให้คำหนึ่งคำกับคนที่สูบบุหรี่เหมือนโชคเนี่ยโชคจะให้คำว่าอะไรครับ
ดีมากครับ
โอเคครับ
ดีดีครับดีดี
ครับตอนนี้ผมก็อยู่กับ
โมลินค่ะ
ครับโมลินครับก็ อยากถามว่าโมลินสูบบุหรี่ไหมครับ
ไม่สูบค่ะ
แล้วโมลินเนี่ยมีความคิดยังไงกับคนที่สูบบุหรี่ในมอ
ก็ คืออยากจะถามว่าสูบไปทำไมคะคือแบบจะสูบไปทำไมแบบ เสียดายชีวิตเปล่าๆป่ะ
อ๋อครับ
เออ อะไรอย่างงี้
ครับแล้วถ้าเกิดว่าโมลินเนี่ยมีโอกาสที่จะฝากคำหนึ่งคำให้กับคนเหล่านั้นครับโมลินจะฝากคำว่า
หยุดค่ะ
โอเคหยุดนะครับครับผมก็เนี่ยครับโมลินครับ
มาทำอะไรกันครับทำอะไรกัน
เราจะมารณรงค์นะครับเดินรณรงค์เพื่อการเลิกบุหรี่นะครับ
เรื่องบุหรี่นะครับ
เราก็จะเข้าไปจุดที่เรา บอกอาจารย์ไว้นะครับ ก็คือหน้าตึกนิเทศนะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าหอสมุดนะครับ ช่วงเวลาที่เราเดินไปครับ เราจะเดินรณรงค์ไปด้วยนะครับ สวัสดีชาว BU ทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมารณรงค์เรื่องบุหรี่นะครับ ก็
เรา
ช่วยกัน
ไปหอสมุดนะครับ
ต้องร่วมทางกันไป ไม่ว่าจะไกลจะไกล
อันนี้ก็คือนามบัตรครับเป็นเหมือนกับเป็นนามบัตร
เหมือนกูจะเข้าโรงอาหารแล้วครับเนี่ย
รณรงค์ของกลุ่มเราครับ
นู่นหน้าตึกนิเทศตรงนู้น
อ๋อค่ะ
สวัสดีชาว BU ทุกคนนะครับวันนี้เราจะมารณรงค์ลดบุหรี่กันนะครับ อยากให้มหาลัยเราไร้มลพิษนะครับเราต้องดูดบุหรี่น้อยลง บอกครับวิชานี้เป็นวิชา GE114 Sec 1181 นะครับจากกลุ่ม OneWord นะฮะโครงการเรามีชื่อว่า
Smoke&Smart สูบอย่างชาญฉลาด
โอเคครับ
ชีวิตก็เป็น
จุดเด่นของเราคือตอนนี้นะครับเราต้องการเดินไปที่ที่เราบอกไว้ครับคือหน้าตึกนิเทศนะครับ
ไม่ไม่ได้มา
ตอนนี้เรามาเจอคนที่สัมภาษณ์นะครับ สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับพี่ปีอะไร
ปีหนึ่งครับปีหนึ่งอ๋อปีหนึ่งกับเพื่อนกันนะครับ
พี่ โอเค
ชื่ออะไร
พี่ชื่ออะไรพี่
เอาชื่อ
เอาชื่อเล่นก็ได้ครับ
แล้วแต่ ชื่ออิดครับ
อ๋อโอเคครับพี่ชื่อ
โอเคคือวันนี้เรามารณรงค์ครับวิชา GE ครับครับคืออยากทราบว่าตอนนี้อิด
อ๋อครับครับครับ
สูบบุหรี่ไหมครับ ไม่ครับผมไม่สูบบุหรี่
ดังๆเลยครับเวลาพูดโอเคครับโอเค
ไม่สูบบุหรี่ โอเคครับก็นี่ครับ
โชว์ความแมนนะก็โชว์ความแมน
รณรงค์ของเราครับครับผม
โอเคครับอย่าลืมไปคืนหลังไมค์นะครับ <laughs> ล้อเล่นครับ
ครับก็ขอบคุณอิดมากนะครับครับ
โอเคครับครับ ครับสวัสดีคนนะครับ ขอสัมภาษณ์อะไรหน่อยครับเมื่อกี้ได้ยินไหมผมตะโกนมาให้ครับ โอเคผู้พี่อยู่ปีแรกครับ
สอง
อ๋อปีสองครับผมอยากจะถามความเห็นเมื่อกี้หน่อยครับว่า แบบว่า พี่รู้สึกไงกับโครงการนี้ครับ คือช่วยลดบุหรี่ครับแต่ไม่ถึงกับเลิกครับ
ดีครับประหยัดตังค์
โอเคครับพี่ขอเพื่อนเอา
แต่ถ้ามีก็แบ่ง
ของคนข้างๆมีป่ะ
โอเคครับ พี่ครับผมมีแจกครับ รับบัตรนะครับ
ก็มึงดูดอ่ะ อย่าเยอะ
นะครับงั้นผมขอบคุณพี่นะพี่ครับผมครับพี่
มีป้ายราศีแบบ
ตอนนี้กำลังไปไหนคะ
จะไปตึกเจ็ดนะครับ
ค่ะ
Episode 2 นี้เรามารณรงค์เรื่องบุหรี่กันนะครับ
โอเคครับ
คนเรานะต้องมีการสูบอย่างชาญฉลาดนะครับ
ตอนที่พี่กิมใส่แว่นพี่กิมมีความกล้าขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์พี่
ก็50-50 ครับ
และฉันจำเป็นมากมาย
เรียนสูบแล้วครับ เยี่ยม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 
เธอนะ
สวัสดีครับชาววิวทุกท่านนะครับ
อาจารย์
ไม่จำเป็นต้องลดบุหรี่นะครับ ลดจำนวนบุหรี่ลงก็ได้นะครับเพื่อมลพิษของมหาลัย
อาจารย์สวัสดีครับ
อาจารย์ครับสนับสนุนโดยอาจารย์กำนันนะครับ
บุหรี่นะครับหักทิ้งครับดื่มโอวัลตินดีกว่าครับใช่ไหมครับลุงใช่ไหมครับ
ใช่ไหมคะลุง
ให้กันเสมอ น้อยเกินไป
ไม่ต้องครับ
อันนี้ครับ
เอาจานไม่ต้องหรอ
ดูดบุหรี่
ก็คง
คือตึก7นะครับ ตึก A7 นะครับโอเคเราจะมารณรงค์กันนะครับ
ครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวBUทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมารณรงค์เรื่องบุหรี่นะครับ โอ้โหคือเราจะบอกว่า
รักชีวิตอย่าคิดสูบครับ
ไม่ใช่ครับคือเราจะบอกว่า บุหรี่ทุกคนอาจจะเลิกไม่ได้แต่เราสามารถลดได้นะครับ
สูบอย่างชาญฉลาดนะครับ
เราก็ลดเพื่อตัวท่านเองคือมหาลัยเราจะได้ปราศจากมลพิษนะครับ
นานได้ไหม
ครับพี่ปีอะไรครับเนี่ย ปีอะไรครับดูกล้องไหมครับมองกล้องครับชื่ออะไรครับ กันครับกันนะครับพี่ดูดบุหรี่ไหมครับ เคยเลิกครับเลิกแล้วตอนนี้ครับกลับมาดูดอีกครับ เพราะอะไรครับอกหักใช่ไหมครับอ๋อไม่ใช่ครับ นี่ครับพี่ครับ อย่าเยอะนะครับครับผมรักชีวิตอย่าคิดสูบเข้าใจ พี่คนนี้นะครับครับผมครับผมมาแล้วครับพี่ครับ
ว่าพี่เหรอ
มันคงจะอันตราย ถ้าฉันต้องขาดเธอไปแล้วฉันจะอยู่ยังไง
พี่ชื่ออะไรครับพี่ชื่ออะไรครับอ๋อพี่อยู่อะไรพี่ พี่น่ารักพี่น่ารักพี่สวยมากเลยอ่ะผมจะถามว่าพี่ดูดบุหรี่ครับ ผมไม่เป็นไรพี่ดูดไม่ดูดถ้ามันแต่ถ้าพี่ดูดนะพี่ก็ จะดูดมากกว่านี้นะครับผมไม่ห่วงสุขภาพพี่
แก่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เปล่า ครับ ก็อย่างเงี้ยครับเป็นการรณรงค์อย่างนึงนะครับ
คนอย่างฉัน
ผมเห็นเมื่อกี้ผมเห็นบุหรี่คาตาเลยเมื่อกี้เนี้ยคือผมจะมา บอกว่าให้พี่ ชื่อ ครับ มหาลัยเราได้เลยครับรุ่นเดียวกัน อ๋อรุ่นเดียวกันครับ ครับผมให้ครับ100 100นี่ครับนี่ครับ พี่รู้สึกไงครับเวลาแบบตอนนี้ผมทำโครงงานเกี่ยวกับการลดบุหรี่อยู่ครับพี่ดูดบุหรี่เหรอพี่ ดูดครับโอเคพี่ดูดนะครับคือผมอยากให้พี่ลดบุหรี่ลงน้อยลงลดน้อยลงเพราะว่าจะให้มลพิษน้อยลงนะครับ อยากให้พี่ครับ
เข้าใจ คิดนอกกรอบมากไปเปิดตำราดูแล้วอาจารย์แนะแนวแนะนำให้ไปบวชใครไม่เข้าใจ ก็ไม่เป็นไร แค่เธอเก็ตฉันก็โอเค ลา ลาลา เออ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 ลาลาลา ลาลาเออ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 